สวัสดีครับผมวิลลี่ครับวันนี้เรามาพบกับชุดราชาพยัคฆ์ในรถ Honda Civic FC ครับกับ Mercury เต็มลำครับชุดนี้เลยครับ ไว Mercury ในรุ่น Gold Series ถึง 3 ตัวครับนี่ครับ M420 ครับและ M800 ครับ มาพร้อมกับชุดลำโพง Mercury ถึง 4 ชุดครับนี่ครับ C62 ครับลำโพงงานแข่งขันครับ มาพร้อมกับ sub 10 นิ้วของ Mercury ครับ ในรุ่น R10 ครับ sub เหล็กหล่อไว้คอยคู่ครับจัดเต็มถึง 2 ดอกครับ และไฮไลท์ของเราครับ processor ของ Groundzero ครับในรุ่น C-8 X2 ครับ มาพร้อมกับ capa เพิ่มพลังไฟของ Audio Quest ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว เสร็จแล้วครับกับชุดราชาพยัคฆ์ในรถ Honda Civic FC คันนี้ครับเดี๋ยวมาชมพลังเสียงกันเลยครับ งาน Sound Concept สุดอลังการครับ แว่น Mercury รุ่น Gold Series ถึง 3 ตัวครับ มาพร้อมกับ sub 10 นิ้วของ Mercury ในรุ่น R10 ครับ sub เหล็กหล่อไว้คอยคู่อย่างดีครับ และ capa Audio Quest ครับ capa เพิ่มพลังไฟครับ มาพร้อมกับ processor ของ Groundzero ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ โอ้โห งานดีไซน์สุดล้ำเลยครับ และงาน Sound Concept ฝากระโปรงท้ายครับ ลำโพง Mercury C62 ครับลำโพงงานแข่งขันครับ สวยจริงครับ มาพร้อมกับ Super Tweeter ครับ และ Crossover แยกเสียงอย่างดีครับ จัดเต็มครับคันนี้ครับ ที่ลำโพงหลังครับ ลำโพง Mercury C62 เหล็กหล่ออย่างดีครับ ว้าว ทำงานเปิดหน้าลำโพงครับ เล่นไฟ LED ตัดขอบสวยหรูเลยครับ และที่ประตูหน้าครับ อีกหนึ่งชุดครับ โอ้โห เนียบจริงๆครับ พร้อมกับงานหล่อเสาเอครับ Super Tweeter 28 มิลครับ มาพร้อมกับ front เดิมโรงงานครับ จัดเต็มครับคันนี้ครับ ฟังระยะไกลนอกรถได้เลยครับ
A shining star to one you shot in the dark, now reloading. You're taking what is mine, but it's alright, feeling alive. Colors of the rainbow.
โอเคครับ ท่านที่สนใจการตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ